ครับ สวัสดีครับก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็น วิดีโอสำหรับการแก้ไขวิธีการ ปรับนะครับของตัวสายพานเทฟลอนที่มีอาการ เ, เบียดออกมาด้านด้านนอกนะครับครับ ก็จะเห็นได้ว่าในวิดีโอเนี่ยตัวสายพาน เทฟลอนนะครับ จะชนกับตัวสายพานตีนตะขาบนะครับ ซึ่งผลที่ตามมาคือจะทำให้ตัวสายพานตีนตะขาบเราเนี่ย มันไปสีกับตัวสายพานเทฟลอนทำให้ตัวสายพานเทฟลอนเนี่ย สึกนะครับ แล้วก็เกิดการขาดได้ง่ายนะครับ ครับ เราลองมาดูด้านหน้านะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าสายพานเทฟลอนเนี่ยของตัวบนนะครับกับตัวล่างเนี่ย มันเหลื่อมล้ำกันอยู่นะครับ โดยที่สายพานตัวบนเนี่ย มันจะอยู่ชิดกับตัวเรานะครับ ส่วนสายพานตัวล่างเนี่ยยังอยู่ในตำแหน่งที่ปกตินะครับ ครับวิธีการแก้ไข สำหรับ ปัญหานี้นะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยจะต้องทำการตรวจเช็คนะครับ ว่า ตัว บานสวิงของ ตัวสายพานเทฟลอนนะครับ เอ่อตำแหน่งเนี่ยมันแน่นหรือเปล่านะครับ ถ้าสมมติสายพานเนี่ย มันเบียดออกมานะครับ ให้เราเช็คตัว fix ตัวนี้นะครับ มันจะมีน็อตยึดอยู่ข้างหลังสองตัวนะครับน็อตยึดข้างหลังเนี่ยมีการคลายหรือเปล่า หรือว่าหลุดหายหรือเปล่านะครับ ครับก็ต้องเปิดหลังเครื่องนะครับ แล้วก็ทำการเช็คนะครับน็อตเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ด้านหลังสองข้างนี้นะครับ ครับเมื่อเราเปิดฝาหลังของเครื่องนะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีน็อตยึดอยู่นะครับ ที่บานสไลด์นะครับนี่ครับ ของตัวบนและตัวล่างนะครับ อย่างละสองตัวนะครับ ให้เราทำการตรวจสอบเช็คนะครับว่า ตำแหน่งเนี่ย ของตัวน็อตเนี่ยปกติหรือเปล่านะครับ มีการเคลื่อนที่หรือเปล่า หรือว่าหลวมหรือเปล่านะครับ ในกรณีที่เราตรวจสอบตัวน็อตของตัวยึดของตัวบานสวิงเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการเอ่อการยึดน็อตแน่นปกตินะครับ ก็วิธีการในการปรับนะครับของตัว สายพานเทฟลอนนะครับตำแหน่งของสายพานเทฟลอนก็จะมีน็อตอยู่ทั้งหมดสองตัวนี้นะครับ ครับก็ให้ทำการคลายตัวบนก่อนนะครับนี่ครับเราก็จะทำการคลายตัวบนนะครับ ครับเมื่อคลายตัวบนแล้วตัวเกลียวก็จะออกมานะครับ หลังจากนั้นค่อยๆปรับตัวล่างครับ ในในขณะที่ทำการปรับเนี่ย ครับให้เราทำการเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องช้าๆนะครับค่อยๆหมุนนะครับ ครับเราจะเห็นได้ว่าตัว สายพานเนี่ยครับเมื่อเราหมุนเข้าไปเนี่ย สายพานก็จะกลับเข้าที่ไปนะครับ ครับ เมื่อได้ตำแหน่งตามที่ต้องการแล้วนะครับ อันนี้นะครับ เราก็ทำการล็อกตัวบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับทำการล็อกตัวบนนะครับ ไม่ต้องไขให้ให้แน่นมากนะครับ แค่พอตึงมือพอนะครับ ครับ เมื่อเราปรับได้ตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ตรวจสอบตำแหน่งนะครับ ของตัวสายพานเทฟลอนกับสายพานตีนตะขาบนะครับ จะต้องไม่ชนกันนะครับตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองเนี่ย ตำแหน่งของตัวสายพานเทฟลอนของตัวบนกับตัวล่างจะต้องเท่ากันนะครับ ครับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ